จินตนาการดูสิครับว่ากำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งที่หนักหน่วงแต่แล้วพบว่ามีวิธีการดูแลตัวเองแบบองค์รวมที่ช่วยเสริมพลังใจและร่างกายให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแต่เอาเข้าจริงมันง่ายขนาดนั้นเลยหรือเปล่าล่ะวันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันในมุมมองของแพทย์แผนจีนที่อาจเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับการรักษามะเร็งได้เลยทีเดียว แพทย์จีนธนกร ชาญนุวงศ์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาแพทย์แผนจีนที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติและยังเป็นเจ้าของคลินิกเลิกคังได้แบ่งปันความรู้ในงานเสวนาที่น่าสนใจมากชื่อว่ากินเป็นอยู่ดีสู้ภัยมะเร็งซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยมะเร็งเขาเน้นว่าการดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนนั้นไม่ใช่การทดแทนการแพทย์ตะวันตกแต่เป็นการผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาดเพื่อช่วยเพิ่มภูมิต้านทานลดปัญหาจากยาและปรับปรุงชีวิตประจำวันของคนไข้ให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากแนวคิดพื้นฐานของแพทย์แผนจีนมะเร็งไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มแต่เกิดจากความไม่สมดุลสามประเภทหลักในร่างกายซึ่งผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆดังนี้เพื่อให้ผู้เริ่มต้นพอเห็นภาพ ภาวะพร่องหรือที่เรียกว่าความอ่อนแอของพลังชีวิตทำให้ร่างกายไม่มีแรงภูมิต้านทานลดลงเหมือนกับแบตเตอรี่รถที่หมดไฟคุณจะรู้สึกอ่อนเพลียง่ายและเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้น ภาวะเลือดลมติดขัดซึ่งหมายถึงการไหลเวียนของพลังและเลือดที่ไม่ลื่นไหลอวัยวะต่างๆก็ทำงานผิดปกติตามไปด้วยเปรียบเสมือนท่อน้ำอุดตันที่ทำให้น้ำไม่ไปไหนไกล ภาวะพิษสะสมไม่ว่าจะมาจากเซลล์มะเร็งเองหรือผลข้างเคียงจากการรักษาเช่นเคมีบำบัดหรือฉายรังสีทำให้สารพิษตกค้างในร่างกายเหมือนขยะที่กองไว้จนเต็มบ้าน พอทั้งสามอย่างนี้มารวมกันมันก็จะกระตุ้นและทำให้มะเร็งแพร่กระจายเร็วขึ้น ดังนั้นแผนหลักของแพทย์แผนจีนเลยมุ่งเน้นการปรับสมดุลร่างกายให้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติโดยใช้สมุนไพรจีนและการฝังเข็มเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตชี่ซึ่งเป็นพลังงานสำคัญที่หมุนเวียนในร่างกายบำรุงภูมิต้านทานและบรรเทาอาการไม่สบายจากยาและนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปการที่ศาสตร์นี้ไม่เพียงแต่รักษาโรคแต่ยังดูแลสมดุลโดยรวมเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ แพทย์แผนจีนมีข้อเด่นตรงที่ช่วยให้คนไข้หายเร็วขึ้นจริงๆสมุนไพรจีนหลายตัวได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่ามีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งเติบโตเพิ่มภูมิต้านทานและบำรุงร่างกายลดอาการข้างเคียงต่างๆเช่นอ่อนเพลียคลื่นไส้หรือเสียความอยากอาหารนอกจากนี้การฝังเข็มยังได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก ฮู ว่าช่วยบรรเทาปวดเรื้อรังมือเท้าชานอนไม่หลับความเครียดและความวิตกกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่นสมุนไพรอย่างเต่ากับหรือโสมจีนมักถูกใช้เพื่อเสริมพลังเพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต่อสู้กับพิษในร่างกาย แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคืองานวิจัยสมัยใหม่ทั้งในเอเชียและตะวันตกพบว่าการนำสมุนไพรจีนและการฝังเข็มมาผสมกับการรักษาหลัก สามารถทำให้คนไข้ฟื้นตัวเร็วขึ้นภูมิต้านทานทำงานได้ดีและสุขภาพจิตแข็งแรงกว่ารักษาเพียงอย่างเดียวและนี่อาจเป็นส่วนที่หลายคนตั้งคำถามว่ามันจริงหรือเป็นแค่ความเชื่อเพราะบางคนอาจมองว่าแพทย์แผนจีนเป็นเพียงตำราพรมแดนแต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์กลับสนับสนุนว่ามันมีประโยชน์จริงๆ ทุกอย่างนี้ช่วยลดโอกาสที่มะเร็งจะกลับมาได้มากขึ้น โดยแพทย์แผนจีนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนของการรักษาเช่น ก่อนและหลังการผ่าตัด เน้นบำรุงพลังชีและเลือดเพื่อให้ร่างกายพร้อมรับมือและฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ช่วยลดความเสี่ยงการติดเชื้อหลังตัด ระหว่างเคมีบำบัด ลดการอุดตันของเลือดบรรเทาคลื่นไส้เบื่ออาหารและเพิ่มภูมิต้านทาน เช่นใช้สมุนไพรที่ช่วยลดพิษในตับ ระหว่างฉายรังสี เลือกอาหารและสมุนไพรที่บำรุงน้ำในร่างกายบรรเทาปากแห้งคออักเสบและปกป้องอวัยวะภายในจากการได้รับรังสี อย่างเช่นชาหรืออาหารที่มีโสมที่ช่วยให้ผิวหนังไม่ระคายเคือง อย่างไรก็ตามอย่าลืมว่าคนไข้ควรปรึกษาแพทย์แผนจีนที่เชี่ยวชาญและเลือกสถานพยาบาลที่น่าเชื่อถือเพื่อความปลอดภัยสูงสุด เพราะการรักษาที่ไม่ถูกต้องอาจกลับเป็นปัญหาได้ ดังนั้นแพทย์แผนจีนจึงเป็นพันธมิตรเสริม ที่มีหลักฐานวิชาการรองรับว่าช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นลดผลข้างเคียงและเติมแรงบันดาลใจให้ต่อสู้กับโรคอย่างมั่นใจ แต่เอาเถอะนี่อาจเป็นจุดที่ถกเถียงกันได้ เพราะบางคนอาจสงสัยว่าทำไมแพทย์แผนปัจจุบันไม่ยอมผสมมากกว่านี้ คุณคิดว่าการแพทย์แผนจีนควรเป็นส่วนหนึ่งของการรักษามะเร็งมาตรฐานหรือไม่ มีใครเคยลองและเห็นผลจริงๆบ้างไหม บอกเล่าประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์สิครับ เราชอบฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกัน